โอ้ย สีเหลืองเลย งามมาก โอ้โห งาม <laughs> โอ้ย งามสะใจ มองไปเหมือนสุกเลย โอ้โหมะม่วงทองคำแต่ละลูก อ่ะดูลูกนี้ดิ ดูลูกนี้ดิ โอ้โห ความเขียวแทบจะไม่มีเหลือ โอ้โหอย่างเหลืองเลย งามงาม แมลงวันทองไม่มีเลยครับ เหลือง โอ้ย งามมาก
มีมดแดงด้วย
<laughs>
มาเก็บนะ
ดูสีสันของลูกครับ มะม่วงมหาชนก ห่อไว้ แก่จัด ใกล้สุกแล้วครับนี่ แต่ยังไม่สุก สุดยอดเลย
มีรังมดแดง
ซื้อมาต้นละ100ดูแต่ละลูก โอ้โห งาม สะใจ ดูครับ เหลืองอลามคาต้นเลย
เก็บนะ
อย่างงามเลย <laughs> สุดยอดเลยครับ <laughs>
ไม่ออก